Hello from the other side เรื่องโดย อัษฎาวุธ บุญฤทธิ์ศักดิ์ สมัยมัธยมต้น ตอนนั้นเราอยากไปเล่นกับเพื่อนผู้ชายข้างบ้านคนหนึ่ง ซึ่งก็รู้แหละว่าเพื่อนไม่อยู่ แต่ไม่แน่ใจว่ากลับแล้วหรือยัง เลยหยิบโทรศัพท์โทรไปหาแต่เพื่อนไม่มีโทรศัพท์มือถือ เลยโทรไปเบอร์บ้านปรากฏว่ามีคนรับปลายสายเป็นผู้ชาย ถ้าเดาจากเสียงน่าจะเป็นวัยกลางคน เราถามว่าเพื่อนเราอยู่ไหม เขาตอบกลับมาอย่างเย็นชาว่าไม่อยู่ เราก็เลยถามต่อว่าจะกลับมาตอนไหนเขาบอกไม่รู้ ยังคงห้วนมาก เราก็เลยวางสายไปแล้วมาคิดคิดว่าบ้านเพื่อนมีเพื่อนคนเดียวที่เป็นผู้ชาย แต่ก็คิดว่าคงเป็นญาติมั้ง ไม่กี่นาทีต่อมาคนในบ้านเพื่อนพร้อมเพื่อนเดินผ่านหน้าบ้านมาเราก็เลยถามว่ามีใครอยู่บ้าน ปรากฏว่าไม่มีใครอยู่เลยสักคนแล้วคนที่รับสายคือใครกัน จะว่าโทรผิดก็ไม่ใช่เพราะปกติโทรเบอร์นี้ตลอด และก็เมมเบอร์โทรศัพท์บ้านคนนี้ไว้ไม่เคยไปเปลี่ยนมัน